อยู่ที่บ้านเนี่ยถ้ามันแบบไม่ร้อนถึงขั้นแบบไม่ไหวเนี่ยก็ ก็จะไม่แบบไม่ไม่เปิดแอร์แบบทิ้งไว้เรื่อยเปื่อยก็ช่วยกันประหยัดประหยัดไว้
หากว่านกไม่มีไม้ปลาไม่มีน้ำ
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
สวัสดีค่ะดิฉันสายฝนชีช้างค่ะ
ครับต้อนรับสู่โต๊ะข่าวบันเทิงครับสายฝน
ค่ะสวัสดีค่ะคุณจ้อ
สวัสดีครับสายฝนครับวันนี้คุณ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะเข้าสู่โต๊ะข่าวบันเทิงนะคะประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
ครับวันนี้คุณแหม่มติดภารกิจนะครับยาย่าอุรัสยาก็เลยมาทำหน้าที่ในวัน
ค่ะ มาแทน ยาย่านะค่ะวันนี้ เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะเลยอยากจะถามคุณผู้ชมนะคะว่างานมหกรรมหนังสือเริ่มต้นขึ้นแล้วคุณอยากจะอ่านหนังสือของนักเขียนท่านไหนค่ะส่งกันเข้ามาได้นะคะที่ เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ
ครับเริ่มต้นกันที่เมื่อวานนี้นะครับที่วัดเสมียนนารีได้มีพิธีรดน้ำศพคุณมีศักดิ์นาครัตน์นักร้องนักแต่งเพลงและนักแสดงอาวุโสนะครับซึ่งท่านเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีครับ
พิธีรดน้ำศพมีศักดิ์นาครัตน์นักร้องนักแต่งเพลงและนักแสดงอาวุโส ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปีมีขึ้นที่วัดเสมียนนารีเมื่อช่วงเย็นวานนี้มีครอบครัวทั้งภรรยาลูกๆทั้งสี่หลานๆญาติมิตรและคนบันเทิงไปร่วมไว้อาลัยปิดตำนานนักร้องคณะสามศักดิ์คนสุดท้าย มีศักดิ์นาครัตน์โด่งดังในฐานะนักร้องคณะสามศักดิ์ที่ประกอบด้วยธนงศักดิ์ภักดีเทวาศักรินทร์ปุญญฤทธิ์ซึ่งทั้งสองท่านเสียชีวิตไปแล้วนอกจากนี้คุณมีศักดิ์ยังเคยเป็นรองหัวหน้าฝ่ายผลิตรายการของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและเป็นผู้แต่งเพลงไตเติ้ลข่าวช่องสามที่คุ้นหูกันดี คุณมีศักดิ์ยังมีผลงานแสดงมากมายทั้งภาพยนตร์และละครส่วนเสียงของคุณมีศักดิ์ที่ยังคงได้ยินกันอยู่ในปัจจุบันคือในไตเติ้ลรายการยกโขยงหกโมงเช้าทางช่องสาม
ตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ หกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบ
คุณมีศักดิ์มักแต่งเพลงและได้ร้องเพลงแนวสนุกสนานเนื่องจากอุปนิสัยเป็นคนเฮฮา
เขาเป็นคนสนุก เป็นคนสนุกเป็นคนที่ขี้เล่นแดดออกเนี่ย แดดออกเนี่ย เด็กก็จะร้อง
โอ้ยสนุกสนุกสนานมากแล้วก็ปากไวแต่ว่าจะเป็นอะไรที่ฮาไม่ได้ทำงานแบบเป็นเจ้านายเหมือนเป็นพี่ชายฮะมันจะน่ารักมากแล้วมีอะไรก็แนะนำให้เรา
โดยทายาทเผยว่าบั้นปลายชีวิตของคุณมีศักดิ์มีความสุขท่ามกลางลูกหลานจนเมื่อกลางปีที่ผ่านมาตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแต่ลูกๆปิดไม่ให้ทราบและจากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันนี้พิธีสวดพระอภิธรรมศพจะมีขึ้นจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมก่อนจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่วัดเสมียนนารี สายฝนชีช้างรายงาน ค่ะขอไว้อาลัยจากการจากไปของท่านด้วยนะคะส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณพ่อป้ายแดงนะคะต้องเรียกแบบนั้นแล้วนะคะคุณหนุ่มอรรถพรค่ะก็ได้เปิดใจถึงความรู้สึกนะคะหลังจากที่ภรรยาค่ะน้องฝ้ายอรินลดานะคะผ่าคลอดลูกคนแรกเป็นลูกชายค่ะชื่อน้องอันดานะคะ
อืม ครับ
นอกจากนี้นะคะคุณหนุ่มยังได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพความน่ารักของน้องอันดาด้วยค่ะ
หลังจากเครียดอยู่นานร่วมเดือนเนื่องจากคุณแม่มีภาวะครรภ์เป็นพิษและความดันสูง เมื่อวานนี้คุณหนุ่มอรรถพรทีมากรกับภรรยาสาวฝ้ายอรินรดาก็ยิ้มออกเสียที เมื่อการผ่าคลอดลูกชายคนแรกน้องอันดาเป็นไปโดยปลอดภัย สุขภาพหลังคลอดแข็งแรงดีทั้งแม่และลูก น้ำหนักแรกเกิด สามพันสี่สิบสี่ กรัม โดยเมื่อวานนี้คุณหนุ่มก็ฉายเดี่ยวเปิดห้องให้นักข่าวเก็บภาพความน่ารักน่าชังของน้องอันดา ปล่อยให้ภรรยาสาวฝ้ายอรินรดาพักฟื้นให้เต็มที่ และคาดว่าจะออกจากโรงพยาบาลในวันจันทร์นี้ โดยหลังจากนี้ทั้งคู่วางแผนอยากเลี้ยงน้องอันดาด้วยตนเอง และจะให้ทานนมแม่เพราะได้ความรู้ดีๆจากการเข้าคอร์สคุณพ่อคุณแม่มือใหม่มาก่อนหน้านี้แล้วครับ
เครียดมากครับฝ้ายไม่เคยนอนโรงพยาบาล แล้วก็ <coughs> นี่เป็นการนอนโรงพยาบาลและเป็นการผ่าตัดใหญ่ครั้งแรกในชีวิตต้องบล็อกหลังอีกต้องทำอะไรอีกบางคนก็บอกเหมือนผมบางคนก็บอกเหมือนฝ้ายเออขาว โชคดีมากอะ เลี้ยงเองครับ <laughs> เลี้ยงเองแล้วก็ ให้ทานนมแม่อย่างเดียวเท่านั้น
สำหรับชื่อจริงของน้องอันดาคุณหนุ่มบอกว่าจะให้พระผู้ใหญ่ที่นับถือตั้งให้ พร้อมกับฝากขอบคุณทุกกำลังใจรวมถึงพี่ปิ่นทีวีซีน ที่ประกาศพักกองถ่ายละครมนจันทราสองอาทิตย์ เพื่อให้คุณหนุ่มลุกจากเก้าอี้ผู้กำกับ มาดูแลคุณฝ้ายและน้องอันดาได้อย่างเต็มที่ครับ ธนภูมิเท้านอกรายงาน
จิ้มลิ้มดีจังนะครับยินดีด้วยนะครับคุณหนุ่มครับส่วนเมื่อช่วงเช้าของวานนี้นะครับก็เกิดเหตุคนร้ายนะครับทุบกระจกรถของคนในวงการบันเทิงอีกแล้วนะครับเหตุนี้เป็นรถของคุณบุ๋มรัญญาขณะที่กำลัง
ค่ะ
fitting ละครเรื่องใหม่ก็คือต้นรักริมรั้วที่บ้านของอาจิมมยุรฉัตรนะครับย่านเสนานิคม โดยเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับขณะที่ทำการ fitting ให้กับน้องหมากและก็น้องคิมเบอรี่นะครับทีมงานก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนทุบกระจกรถจึงวิ่งออกมาดูพบว่ารถของคุณบุ๋มรัญญาครับโดนทุบกระจกฝั่งคนขับด้านหลังนะครับคนร้ายก็ได้ขโมยกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กไปหนึ่งใบซึ่งเป็นกระเป๋าที่พี่ไก่วรายุทธนั้นซื้อให้เธอโชคดีนะครับว่ามีเพียงแค่บทละครเรื่องต้นรักริมรั้วและก็หนังสือธรรมะอยู่ในนั้นเท่านั้นครับ
ค่ะ
โดยคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับเล่าว่าพอได้ยินเสียงกระจกแตกนะครับวิ่งออกมาดูก็เห็นคนร้ายกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์นั้นหนีไปซึ่งทุกคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าเกิดช่วงเวลาสายๆมีคนเดินเข้าออกนะครับไม่ใช่ที่เปลี่ยวด้วยทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสนโชคชัยสี่ครับเจ้าของพื้นที่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็ได้ทำการบันทึกประจำวันนะครับพร้อมกับบอกว่าแถวนี้เนี่ยเกิดเหตุแบบนี้บ่อยนะครับแต่ก็ไม่เคยจับคนร้ายได้ด้านของอาจิมมยุรฉัตรครับก็ได้ให้ทีมงานขับรถไปเปลี่ยนกระจกให้คุณบุ๋มใหม่นะครับและขอรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆซึ่งพี่บุ๋มบอกว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์นะครับเพราะว่าเพิ่งเลยวันเกิดของตัวเองมา
ค่ะ
ไม่ไม่คิดว่าจะโดนนะเพราะว่าปกติมาประจำแล้วก็จอดอย่างเงี้ยประจำก็ไม่เคยโดนเพราะว่าไม่ได้เอาแต่วันนี้สงสัยคงทิ้งกระเป๋าบทไว้ในรถนะคะแล้วก็แบบกระเป๋ามันสีขาวแล้วก็คงเห็นชัดอะแล้วก็เขาคงมาส่องส่องดูเห็นกระเป๋าก็คงนึกว่ากระเป๋าคอมมาค่ะ แต่ว่ามันไม่มีไม่ได้มีอะไรหายไปเลยนะคะมีแต่บทสองตอนเออสองเรื่องอะค่ะของต้นรักริมรั้ว <laughs> ก็ก็ให้เขาเอาไปอ่านเล่นๆแล้วกันก็สงสารเขาว่าเขาไม่ได้อะไรเลย <laughs> คือถ้าเอารองเท้าไปยังจะโกรธมากกว่าเพราะรองเท้าคู่นี้รักมาก <laughs> ก็ฟาดเคราะห์ค่ะก็ก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาด้วยก็ดีแล้วไม่เป็นไรดีกว่าตัวเองเป็นไร
<laughs>
ครับไปจานดารานะครับเจนี่แสนซนคนสวยครับพาไปชิมอาหารจานโปรดของคุณนกกรกนกสนิทวงศ์ณอยุธยาครับวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับน้องเจนนี่แสนสันคนสวยอีกแล้วนะคะเจนนี่เพิ่งกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากทานอาหารไทยมากมากยังไงวันนี้นะคะต้องรบกวนพี่นกกรกนกช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
เมนูที่จะมาแนะนำวันนี้นะคะ จากร้านจันทนาคือต้มยำกุ้งค่ะ ปกติเป็นคนไม่ทานต้มยำกุ้ง แต่ว่าสำหรับร้านเนี้ยอร่อยจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้รสจัดแบบเผ็ดจัดอะไรแต่มันกลมกล่อมอะค่ะ แต่ว่าเครื่องเยอะชอบมากเพราะจะไม่กินต้มยำกุ้งร้านไหนเลยนอกจากร้านนี้
ร้านจันทนาอยู่ตรงข้ามกับซอยประชาอุทิศ ยี่สิบสาม ค่ะ ตอนนี้เจนนี่อยู่กับคุณเจนแล้วค่ะสวัสดีค่ะเมนูแนะนำของร้านจันทนานี่มีอะไรบ้างคะ
ที่ลูกค้าเข้ามาก็ต้องส่วนใหญ่จะสั่งทุกโต๊ะก็จะเป็นต้มยำกุ้งปลาราดพริกปลาหมึกชุบแป้งทอดซี่โครงหมูผัดเปรี้ยวหวานผักก็จะเป็นผัดผักคะน้าน้ำมันหอยแล้วก็จานเด็ดก๋วยเตี๋ยวก็คือเส้นใหญ่และหน้าทะเลค่ะ
หลากหลายมากๆเลยนะคะงั้นต้องพูดถึงต้มยำกุ้งหน่อยค่ะว่าที่นี่นี่เด็ดยังไงคะ
ต้มยำกุ้งของที่ร้านก็จะแตกต่างจากร้านอื่นอย่างที่ว่าเราจะไม่ได้ใส่เครื่องอะไรมากแล้วก็ตัวน้ำซุปจะไม่มีผสมนมสดหรือว่าพวกกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นน้ำใสแต่ว่าจะข้นโดยมันของกุ้งที่สดแล้วก็เป็นน้ำพริกเผาจะรสจัดก็เข้มข้นค่ะแล้วก็ตะไคร้เยอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะงั้นถึงเวลาไปพิสูจน์แล้วค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจนมากๆขอบคุณค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะ ต้มยำกุ้งสูตรดั้งเดิมน้ำต้มยำนอกจากจะเผ็ดร้อนกำลังดีแล้วยังมีกลิ่นสมุนไพรทั้งตะไคร้มะนาวใบมะกรูดถึงรสถึงเครื่องความเป็นไทยเจนนี่ confirm ค่ะ สำหรับวันนี้เจนนี่ต้องขอขอบคุณคุณเจนคุณนกและน้ำแร่ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ใหม่เจริญปุระมากๆค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้ากับน้องเจนนี่แสนสันคนสวยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะน้องๆหนูๆค่ะการแสดง Disney Live Mickey Rocking Roadshow นะคะที่จัดโดยบริษัท บี ซี Tero Entertainment ค่ะก็ได้เปิดม่านการแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นวันแรกค่ะที่เมืองทองธานีนะคะเขาบอกว่ามีน้องๆหนูๆแล้วก็คนบันเทิงให้ความสนใจไปชมกันคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ
อืม
เปิดม่านการแสดงเอาใจเด็กๆ ต้อนรับปิดเทอมกันแล้วค่ะสำหรับการแสดง Disney Live Mickey Rocking Roadshow ที่ปีนี้ บี อี ซี Tero Entertainment จัดเต็ม นำเหล่าการ์ตูนดิสนีย์บินตรงจากอเมริกาขึ้นเวทีคับคั่ง ทั้งมิกกี้มินนี่ โดนัลด์ทิกเกอร์ วูดดี้แห่ง Toy Story และเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านำน้องๆหนูๆผจญภัยขึ้นรถลงเรือ ด้วยเทคนิคดิจิทัลผ่านภาพจอยักษ์ค่ะ
ทางที่นั่นดูนะ เจ้าชอบรองเท้าซะเลย
งานนี้ครอบครัวคนบันเทิงแฟนคลับการ์ตูนดิสนีย์ก็พาลูกมาชมกันคับคั่ง รวมถึงสาวต้อมรัชนีกรที่อุ้มท้องลูกชายเจ็ดเดือน พาลูกสาวน้องวีวีมาชม พร้อมเผยถึงครรภ์ตอนนี้ว่าแข็งแรงดี และเตรียมคลอดในเดือนธันวาคมนี้ ซึ่งเธอตั้งชื่อให้ลูกชายล่วงหน้าไว้ว่าน้องวินค่ะ
ได้ผู้ชายค่ะ ก็ดีนะหญิงคนชายคนก็พอดีค่ะปิดอู่แข็งแรงดีค่ะ ไม่แพ้ไม่เป็นไรเลย ขนาดมารู้ตัวก็เกือบสามเดือนแล้วค่ะ ไม่แพ้ไม่มี ไม่แพ้ก็ทำงานลุยอยู่เหมือนเดิม
สำหรับการแสดง Disney Live Mickey Rocking Roadshow จะแสดงถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ที่ Impact Exhibition Hall สอง เมืองทองธานีค่ะ จุฑาทิพย์ ภักดีกุล รายงาน
ครับจาก live show มานะครับมาที่ละครที่สนุกสนานไม่แพ้กันนะครับปัญญาชนก้นครัวครับสองพระนางนะครับทั้งหมากปริญแล้วก็น้องคิมเบอรี่ครับมาที่โต๊ะข่าวบันเทิงนะครับเชิญชวนชมปัญญาชนก้นครัวซึ่งคืนนี้ก็จะเป็นตอนแรกด้วยนะครับทั้งคู่ก็รับประกันความฮาครับว่าเวอร์ชันนี้จะต้องประทับใจผู้ชมแน่นอนนะครับกับชะเอมและคุณตั้มโดยเฉพาะวีรกรรมเวลาที่นางพระนางเนี่ยเขามาเจอกันนะครับงานนี้ทั้งคู่ก็ขอโพสท่าถ่ายรูป
ค่ะ
แบบนี้แหละครับ
สนุกแน่นอนนะคะ ก็อยากจะฝากด้วยแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราสองคนก็เต็มที่มากๆ ไม่ใช่แค่เราสองคนทีมงานทุกคนคือเต็มที่กับเรื่องนี้กันมากๆ โดยเฉพาะพี่แอนด้วย คือใส่ใจในรายละเอียดทุกเม็ดเลยจริงๆนะคะ
ฝากผลงานของพวกเราสองคนแล้วก็พี่ๆนักแสดงหลายๆ อีกหลาย ๆ คนด้วยนะครับ สนุกตลกฮาเพลินก็ สิบเก้า ตุลาครับ ได้ชมกันแน่นอนครับผม
ครับเรื่องนี้คุณแอนทองประสมก็อยู่ในฐานะผู้จัดเป็นเรื่องแรกด้วยนะครับติดตามให้ดีครับเพราะว่ามีเกมสนุกๆมาให้ติดตามนะครับเพราะว่าจะได้ไปกระทบไหล่กับทั้งคุณแอนคุณหมากแล้วก็น้องคิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ สอง สาม สี่ พฤศจิกายนนี้นะครับไปที่คุณป๊อปครับรออยู่แล้ว
สวัสดีครับพี่เจ้าคุณสายฝนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็มีข่าวบันเทิงต่างประเทศมากมายหลายรสมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับส่วนจะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ เริ่มที่ข่าวการสูญเสียผู้กำกับภาพยนตร์ชาวญี่ปุ่นวัย เจ็ดสิบหก ปี ที่มากไปด้วยความสามารถโคจิวาคามัตสึจากภาพยนตร์เรื่องแคทเทอร์พิล่าที่หลังจากประสบอุบัติเหตุรถแท็กซี่ชน ขณะที่เขากำลังข้ามถนนในย่านชินจูกุเมื่อช่วงต้นเดือนนี้จนเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาบริษัทต้นสังกัดของเขาก็ได้ออกแถลงการณ์ครับว่าโคจิได้เสียชีวิตลงแล้วทางรายการก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับ เอาละครับเราไปต่อกันที่ข่าวที่น่ายินดีของจัสตินทิมเบอร์เลกและเจสสิก้าบิลกันบ้างครับเมื่อนิตยสารบันเทิงชื่อดัง ยู เอส Weekly ได้รายงานว่าทั้งคู่จะจัดพิธีแต่งงานในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่ประเทศอิตาลีหลังจากที่ได้มีงานเลี้ยงฉลองไปแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยทั้งคู่นั้นเริ่มคบหากันมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และได้ประกาศหมั้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาทางรายการก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ มาต่อกันที่ข่าวดีของเมแกนฟ็อกซ์นางเอกสาวสุดเซ็กซี่กันบ้างครับ ซึ่งเมื่อวันก่อนเธอได้ประกาศผ่าน Facebook ของตัวเองว่าเธอได้คลอดลูกชายคนแรกแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา และตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่าโนอาชานอนกรีน ซึ่งตอนนี้หนูน้อยก็แข็งแรงและสมบูรณ์ดีครับ ในขณะที่ทอมแฮงค์สพระเอกรุ่นใหญ่แห่งฮอลลีวูดก็มีข่าวดีเหมือนกันนะครับ เพราะล่าสุดเขาได้ไปร่วมงานกาล่าดินเนอร์ที่จัดขึ้นที่นครนิวยอร์กเพื่อรับรางวัลยกย่องจาก Elie Wiesel Foundation for Humanity ซึ่งเป็นองค์กรเพื่อช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยชน ที่เล็งเห็นถึงความเอื้ออาทรและความมีน้ำใจของทอมแฮงค์สในการทำงานการกุศลช่วยเหลือคนอื่นๆ ไปพร้อมๆ กับการทำงานคุณภาพในวงการบันเทิงของฮอลลีวูดนะครับ คนดีคิดดีอย่างนี้น่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับ เอาละครับปิดท้ายเบรกนี้ด้วยคุณย่าจอมพลังจู้ซูเหมยวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่มณฑลเจ๋อเจียงของจีน เห็นตัวเล็กๆ หลังค่อมๆ อย่างนี้แต่เชื่อไหมครับว่าคุณย่าสามารถโยนลูกบาสลงห่วง สองร้อย ครั้งไม่พลาดสักครั้งเดียวเลยครับ และตอนนี้คุณย่าก็ได้กลายเป็นคนดังไปซะแล้วครับ หลังจากที่มีนักศึกษาสองคนนำคลิปวิดีโอที่คุณย่าเล่นบาสเกตบอลไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์ ซึ่งคุณย่าจู้ก็บอกนะครับว่าเธอซ้อมบาสเกตบอลทุกวันมาเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีทำให้คุณย่ายังฟิตและสามารถปีนขึ้นเสาด้วยมือเปล่าอย่างที่เห็นนี่แหละครับ และเรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าอายุนั้นเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆว่าไหมครับพี่เจ้าคุณสายฝนครับ
จริงๆครับเจ็ดสิบห้าปีนะครับพี่ป๊อป
ค่ะเก่งจริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะคุณป๊อป
ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สายฝนตอนแก่ไปนะให้ได้อย่างนี้
คงไม่ไหวค่ะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามการปรับตัวของสองสาวนะคะน้องออมสุชาแล้วก็น้องตีนาสุพนาถค่ะกับการเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษนะคะเพื่อเตรียมตัวรับงานในระดับอินเตอร์พักสักครู่ค่ะ
ออมสุชาและตินาสุพนาถเตรียมตัวรับอาเซียน เข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อสื่อสารกับแฟนคลับชาวต่างชาติ และเตรียมรับงานในระดับอินเตอร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 大家好。
กระแสความฮอตของนักแสดงไทยที่ไปโด่งดังในต่างแดนกำลังเป็นที่จับตามองของสื่อต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสองนักแสดงสาวออมสุชามานะยิ่ง และสาวหน้าหล่อตินาสุพนาจิตลีลา ที่โด่งดังควบคู่กันมาจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No ภาคหนึ่งและภาคสองภาพยนตร์ไทยแนวหญิงรักหญิงที่ทำลายกำแพงการต่อต้านรสนิยมรักร่วมเพศของประเทศจีน ไปโด่งดังเป็นพลุแตกจนมีแฟนคลับมากมายทำให้ทั้งคู่ต้องเดินทางไปร่วมงานแฟนมิทติ้งกับแฟนคลับในประเทศจีน ประเทศไต้หวัน รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านแถบอาเซียนอย่างมาเลเซียและอินโดนีเซียด้วยครับ
在哪里见过你？
การเดินทางไปพบปะกับแฟนคลับชาวต่างชาติที่ต่างประเทศมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปิดโอกาสให้พวกเขาได้รับงานในวงการบันเทิงในระดับสากลมากยิ่งขึ้นก็ได้ และด้วยเหตุนี้นะครับทำให้คนในวงการบันเทิงบ้านเราหลายคน รวมถึงน้องออมกับน้องตีนา หันมาใส่ใจการเรียนภาษาอังกฤษกันมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
I want to thank all the fans for your support.
I want to thank all the fans for your support.
All the fans.
All the fans.
เออ for sure sure
ออมและตินาบอกว่าพื้นฐานภาษาอังกฤษของเธอนั้นอยู่ในระดับพอใช้ และถึงแม้การเดินทางไปต่างประเทศแต่ละครั้งจะมีล่ามเป็นผู้ช่วยในการสื่อสาร แต่เธอก็อยากเรียนภาษาอังกฤษที่ทั่วโลกใช้เป็นภาษาสากล เพื่ออยากจะสื่อสารกับแฟนคลับด้วยตนเอง
ยิ่งยิ่งยุคนี้ค่ะ มันเป็นยุคที่แบบว่า เหมือนไร้ขอบเขตอะเราเราก็ มีส่วนที่จะต้องไปทำงานในต่างชาติต่างประเทศอย่างเงี้ย บ่อยมากขึ้นภาษาก็ ก็สำคัญเหมือนประเทศเราเปิดมากขึ้นใช่ไหมคะเราก็เหมือนในฐานะนักแสดงเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะที่จะรับกับสิ่งที่เข้ามา
ไม่ใช่เฉพาะนักแสดงเฉพาะกลุ่มนะคะ ก็คือหมายถึงคนไทยทั่วประเทศเลยก็ควรจะตื่นตัวได้แล้วกับภาษาอังกฤษนะคะ คนไทยส่วนใหญ่จะไม่กล้า อย่างตัวติน่ากับออมเองก็ไม่กล้าค่ะ
แรกก็ไม่กล้านะก็เขินแล้วก็ให้ล่ามพูดแทนอะไรเงี้ย
ค่ะ
หลังๆนี่ภาษาจีนอะไรเราพูดไปเลย พูดผิดถูกเราก็พูดไปเลย
ผิดถูกเราก็พูดเพราะว่าเขาพยายามที่จะเข้าใจเราอยู่แล้วค่ะ
ด้านดรวาทินเฉลิมดำริชัยครูสอนภาษาอังกฤษบอกกับเราว่า ปัจจุบันมีคนในวงการบันเทิงหันมาเรียนภาษาอังกฤษกันมากขึ้น เพราะต้องการจะฝึกภาษาอังกฤษเพื่อทำงานในระดับอินเตอร์ ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่มาเรียนมักอยู่ที่ความไม่มั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ
มีปัญหาคือเขาไม่มั่นใจว่าจะพูดอย่างนี้ถูกไหมหรือจะออกเสียงนี้ถูกไหมหรือคำศัพท์คำนี้ควรจะใช้คำว่าอะไร เราก็แนะนำตรงนั้นไปแล้วก็ให้เขาฝึกฝึกฝนซ้ำๆซ้ำๆมันเหมือนจริงๆนักแสดงเนี่ยน่าจะง่ายนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะท่องสคริปต์ได้เขาก็สามารถที่จะท่องสคริปต์ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
จากกระแสความฮอตที่มาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้นอกจากจะต้องเรียนรู้ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมแล้ว ออมและตินายังใช้เวลาว่างในการเรียนรู้ภาษาที่ สาม นั่นคือภาษาจีน เพื่อใช้ในการสื่อสารกับแฟนคลับชาวจีน อย่างคำทักทายที่ฝากมาในตอนท้ายแบบนี้ด้วยครับ
很快我们就在上海见面。 I'll be there for sure. See you guys in Shanghai.
I wanna thank you all the fans for your support. Uh, you are the reason why I'm here today and I'm so grateful for that. ก็เดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าเร็วๆนี้นะ
เจอกันค่ะ
ธนภูมิเท้านอกรายงาน
ค่ะแม้แต่ดารายังต้องปรับตัวนะคะ ช่วงหน้าค่ะไปบุกละครเรื่องคุณชายรัชชานนท์นะคะ กับปัญญาชนก้นครัวค่ะ